สวัสดีครับผม วันนี้จะเข้า สวนครับ สวนหลังบ้านจะมาเก็บไอ้ หน่อไม้แล้วก็ ลูกน้อยหน่าตอนนี้ลูกน้อยหน่าเยอะมากเต็มต้นเลยครับ เราไปเก็บลูกน้อยหน่ากัน แล้วก็หน่อไม้จะอยู่ข้างหลังครับ ข้างหลังนี่ เก็บ ลูกน้อยหน่า คนลาวเขาเรียกมะเขือไปดูกัน โอ้ยต่ำๆเลยครับ ไหนเนี่ย นี่หล่นมาแล้วครับ โอ้ยมาไม่ทันหล่นเยอะแยะเลยครับดู โอ้โหเสียดายมาก มันก็หล่น นี่ก่อน มะเขือ กลอกมากินแหว่งแล้ว เก็บครับ นี่ครับ เนี่ยพื้นที่อย่างเงี้ยว่าง
ใช่เนี่ยพื้นที่นี่ว่าง
มาทำอะไรก็ได้ทำเลย
ทำอะไรก็ได้แต่ว่าเวลามันท่วมน้ำมันจะขึ้น
นี่ครับหน่อไม้ เต็มเลยครับอยู่ตรงนู้นไป ตัดก่อนครับผม
它到
นี่ครับ
水下面会有的大河水那个，下面那边有个大河水那边，
ใหญ่ๆเลยครับผม
下面有个大河水，
เต็มครับฝนตกนะฝนเยอะมาก
它都下错了水，它都下错了水，那是个大河水。
ครับผม ได้แล้วครับวันนี้ได้หน่อไม้แล้วก็ น้อยหน่า ได้มา9 หน่อ เราได้น้อยหน่าครับผม ลูกใหญ่ๆเลย หวานมาก ธรรมชาติน้อยหน่าธรรมชาติครับไม่ได้ใส่สารใส่ยาอะไร โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ